ขาคอยโลดได้จ้าว่าสัน เดี๋ยวเตรียมจองถาดก่อนอย่าหลงถาดเจ้าของนะครับ <laughs> ขาหนูให้ตายดีกว่าเตรียมเข้าถาดแล้ว เขียนชื่อดูชื่อเช็คชื่อตัวเองด้วยนะครับ ก่อนที่จะแบบมุดเข้าถาดนะครับผม แกงลูกบานกัน ขาฉันให้ตายดีกว่าสันป้าได้วิรพงศ์ สวัสดีครับ สวัสดีดาวทุกดวงนะครับ ดาวเด่นเขามองผมแบบนี้ครับ ถ้าทุกคนเป็นผมจะรู้สึกยังไงครับ หนู อย่ายั่วพี่สิ
วันนี้พี่นิวก็แต่งหน้าสวยนะมาก
สวยครับผม
แสดงว่ามือบางอันก็สวย สวย เมื่อวานก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานไง
เมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน
โอ้ยแบบให้แบบนี้ลองไหนนะ
ธาตุคอยน้ำท่วม
อ๋อคือมาตอบ
ค่ะ
พี่หล่อไหมวันนี้
หรอ แฟนกันนอนเอา บัวเขาอุ้ยดาวเยอะมาก
ดาวเยอะ <laughs> วันนี้วันอะไรครับ วันนี้วันอะไร เมื่อวานบริดาวเลย ขาดตลาด <laughs> มันเจ้าเขาเอาไปเนาะ โอ้ยหาแนวมาบอก
ดาวเยอะมากเลย ขอบคุณดาวทุกดวงนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้เราด้วย คือยังฟินกับเมื่อคืนยังไม่หายนะ พี่บอยดูแล้วดูอีกคลิป
บาง
คือดูแล้วดูอีกแล้วคือแบบ ดูแล้วยิ้มดูแล้วแบบว่า
คนหลายครับดีใจพร้อม
แล้วแบบว่า
ช่วงที่